เออเล่นไงวะเนี่ย
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
Blade Ball VR อุ้ยดูดาบหน่อยชิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิดเค What the hell ทำไมใหญ่ขนาดนี้วะ โอ้โหอุ้ยโคตรใหญ่เลย ดูมุมกล้องนี่โคตรใหญ่เลยดูดิ ถ้าผมลองถือเสาโรมันดูอะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย what the fuck เอ้ยผมว่าผมถือดาบง่ายๆดีกว่า อันนี้ผมถือได้ปะเฮ้ยถือได้มันเป็นเงี้ย ไม่เท่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ผมเป็นคงไทย ผมต้องถือดาบคงไทยสิวะ นี่ดาบแอคนี่ขวาน เยเค แล้วทำไมมันถือฝั่งเนี้ย แล้วไม่ถือฝั่งนึงวะ <laughs> เอาผมถือดาบคาตาน่าแล้วกัน รีวิวกันรีวิวกัน สวยเปล่า โอ้ยสวยมากเลย แล้วดาบน้ำแข็งอะโอ้ยเท่จังเลยแล้วมันถือผิดด้านปะ เอาค้อนแล้วกัน ค้อนเป็นไงบ้าง เฮ้ยค้อนกำลังดี โอ้โห แต่เอฟเฟกต์เยอะไปไหนคนดู โอ้ยแสบตา ดูหน้า bro อุ้ย จอพอดี แล้วทำไมวิ่งเวลาผมวิ่งแล้วจอมืดวะ <laughs> What the hell มันคืออะไร โอ้ย เอฟเฟกต์บังมากเลยไอ้ไอ้มองไม่เห็น กด X เพื่อใช้ skill กด X เพื่อใช้ skill โอ้ย ผมจะไม่ขยับแล้วกันนะ เอฟเฟกต์มันเยอะมาก เฮ้ยทำอะไรเฮ้ย เฮ้ย อย่า เมื่อกี้ไอ้ตอนนี้ผมเสียงเกมมันเบาหรือเปล่าหรือผมไม่ค่อยได้ยินหรืออะไร โอ้ย ตกใจ ไอ้ห่าดุ้งหมด อย่าเข้ามานะ เอาคอนทุบเลย กด skill ขู่กดไงวะ bro กด โอเค โอเค เฮ้ยมามาเรา นี่หวดเลยหวดเลยมาดิ มาดิ จะตีโชว์ตีโชว์ ดูดิผมจะชนะแมตช์นี้ได้เปล่า ผมชนะได้ถ้าถ้าผมชนะได้นี่โคตรเก่งเลยผมบอกไว้ก่อน โอ้ Reaper ว่ะ ไม่เป็นไร ผมมี skill โหดอยู่ ผมมีมุกเกนกดตัว X ใช่ไหม กด X โอเค โอเค มาดี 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 โอ้ยเล่นโคตรลำบากเลย ไม่ผมต้องมาเล่นอะไรลำบากลำบากแบบนี้ด้วยวะ ตีไม่ทันอีกแล้ว ฉันขอแก้มือ ฉันเอาใหม่ เก็บเหรียญก่อน อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย เฮ้ยอืมตีตีเผื่อฆ่าคนได้ผมต้องฆ่าคนให้ได้ เมื่อกี้ผมตายแบบ งงมากเลย ระวังนะ หมายถึงตัวเองเนี่ยระวังนะ เดี๋ยวตาย โอ้ยคุณผู้หญิง ผมจะฆ่าคุณ โอ้เอฟเฟกต์ใหญ่เวอร์วังอลังการ เอฟเฟกต์ใหญ่มากเลยครับโอ้ตายเลยครับโอ้ดูดิไอพวกปีศาจทั้งหลาย เหมือนผมตอนนี้เล่นมือถืออยู่อะเล่นในมือถืออะแต่แค่เป็นมุมมองสามมิติ เฮ้ยแล้วเราไม่รู้ด้วยนะว่าบอลเราจะหาเราตอนไหนอะถ้าเราไม่มองลูกบอลดีๆอะ <laughs> เล่นยากกว่าเดิมเพิ่มความ advance ให้ตัวเองไม่เป็นไรผมต้อง โอ้โห skill โอ้โห skill นั้นผมจะเคาน์เตอร์ยังไงวะน่ะ เฮ้ยตีตีมาดิ เอาเฮ้ยผมฆ่าคนได้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอาดิกูฆ่าคนได้แล้วเฮ้ยตีตี เฮ้ย คนเยอะแยะ ตีคนอื่นบ้าง โอเค ตี ตีเฮ้ย มองบอลมองบอล <laughs> โอ้ยผมจะสู้ริปเปอร์ไงเนี่ย ถ้าผมรัวบอลกับเขานี่ผมว่าแพ้นะ เฮ้ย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 ทำอะไรเฮ้ย โอ้ยฆ่าได้ฆ่าได้กดตีพอดี <laughs> อืมเอาดิเอาเวล่ะสุดหล่อ เปล่าเอาเปล่า เก๋าอ่ะตอนเนี้ยค่อนข้างเก๋า มาดี มาดี มาดีเฮ้ยดาบผมหายไปไหนวะ มาดีเฮ้ย โอ้ยกะจังหวะบอลถูกต้องดูเออผมฆ่าได้เออกากากกากูกากู <laughs> ไม่ได้ครับถ้าผมไม่เอามุกเกนมานี่ผมแพ้แน่นอน โอเค โอ้เอฟเฟกต์มันบังผมอะไอเอฟเฟกต์อาวุธเนี่ย โอ้ย ดูดิ อืมพัดใส่เลยพัดใส่ฟูฟูฟูเฮ้ย ตบเลย โอ้ยปัดใส่ปัดใส่อืมกดก่อนกดก่อนเอ้ยฆ่าคนได้เว้ยคน เอ เอฟ เค ด้วยโคตรเจ๋ง ตีไอ้โดนไอ้โดนไอ้ อุ้ย ไปแล้ว ตี ระวัง ตี โอ้ยตีโอ้ย โอ้ยผมต้องมองบอลโอ้ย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 จะอ้วก โอ้ยมองบอลไม่ทัน มันดูผมมีผมมีไฟฉายขนาดใหญ่จริงๆมันก็ไม่ได้ใหญ่หรอกมันเล็กด้วยซ้ำไปแค่มุมกล้องผมมันทำให้ตัวใหญ่โอ้ยเดี๋ยวก็ส่องหน้าเลยจีเลยจีจีส่องหน้าถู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 เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้ผมมีไฟฉายแล้ว โหด่านนี้โห เมื่อกี้มันอยู่ใกล้กันเกินอ่ะ อืมตีก่อนตีก่อนมีไฟฉายอืมจิ้มเลยจิ้มโอ้ยเกมแหลกเกมแหลก เมื่อกี้เกมแหลกชั่วคราวครับ เอ้า <laughs> เดี๋ยวก็ตาย โอ้ย โอ้ย อ้ออ้ออืมอืมเฮ้ยอย่ามาอยู่ใกล้ดิมองยิ่งมองบอลยากๆอยู่ เดี๋ยวผมตายยิงเดินติดมุมเลย ยิ่งกลัวๆอยู่ เอาไฟฉายทุบหน้าเลยนะมาส่งบอลมา โอเคโอเค โอ้โหริปเปอร์ด้วยเอาอะไรไปสู้วะเนี่ยเอ้ยอย่ามาอยู่ใกล้เราไปไหนก็ไปที่เยอะแยะไอ้หนุ่ม อืม โอ้ย โอ้ย ไฟฉายกู้โลก <laughs> ทำอะไรวะน่ะ ตี โอ้ยบอลมา ตีตีกลับไปตีกลับไป มองมองลูกบอล ตี อืมเอาดิ <laughs> เก็บเก็บก่อนเก็บก่อน อืม โอ้ยบอลมาหาเราอืมตีกลับไปเฮ้ยผมมองไม่เห็นบอลนะไม่รู้ว่าบอลสีอะไรด้วยเมื่อกี้ ตีตีให้บอลเร็วให้บอลเร็ว โอ้ยแย่ละ โอ้ยมันบูทบอลละโอ้ย อืมเอากลับไป โอเคเฮ้ยหนึ่งหนึ่งว่ะใช่ปะอ๋อไม่ใช่ลูกน้องมันตายมันตัวคนร่างคนมันตายบอลช้าเลย ไม่ได้นะฉันขอชนะอีกรอบได้หรือไม่ ฉันจะได้เป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในเกม บรตาลายโอเคผมฆ่าคนได้เว้ย <laughs> เฮ้ย คนเดียวผมก็ชนะละ เอาปะล่ะไม่ดีเฮเว่นเอาเปล่า นี่มองหน้าเลยมองหน้าตีกลับด้วยนี่นี่ทุบเลยทุบนี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ยมาดิมาดิ มาดิ มาดิเฮ้ย <laughs> ชนะด้วย skill ล้วนๆ <laughs> เชย ชนะด้วย skill ล้วนๆครับไอพี่ <laughs> เล่นเล่นเองน่าจะยากอยู่ นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาเอาเราสินายคนจะแยะ อืม กลัวอยู่นะตอนนี้ไม่ได้เล่นในคอมถ้าเล่นในคอมอ่ะไม่กลัวหรอกอันนี้เล่นใน VR ค่อนข้างน่ากลัวอยู่มองบอลไม่ค่อยจะทัน ตอนนี้ผมต้องมองดีๆมุมกล้องผมมีน้อย อืมอืมตายไปแล้ว <laughs> โอ้ยนึกว่าจะตายโชว์ซะละ อืมอืมระวัง อืมตี โอ้ยโอ้มองบอล โอ้ย โอ้ยตายตาย <laughs> โอ้ยนี่มันจะฆ่าผมแน่เลยเนี่ยเนี่ยไอ้นั่นน่ะไอ้ข้างหน้าผมเนี่ยมันจะฆ่าผม ผมจะทำไง ผมต้องสู้กับมันยังไง เอ้ย ตีอีกที โอ้โห โอ้ยบอลแหลกบอลแหลก โอ้ย โอ้ยบอลเร็ว โอ้ย โอ้ย แย่แล้ว เดี๋ยวแต่คนเก่งๆซะด้วยดิ แล้วจะเหลือคนเก่งไว้ทำไมวะ เดินหนีกัน เดินหนีกัน <laughs> เดินหนีกัน เดินหนีกัน กลัวแล้ว กลัวแล้ว ผมกลัวแล้วครับ เฮ้ยบอลแรก บอลแรก เฮ้ย เกียน โดนบอลเกียน ตี เฮ้ย โอ้ โอ้ย แม่ง เล่นโคตรยากเลย <laughs> ชนะด้วยแล้วมันนะ โอ้ย เล่นยากขนาดนี้